สวัสดีวันแรงงานแห่งชาติครับ วันที่ 1 พฤษภาคมพี่น้อง พี่น้องก็สิสงสัยอยู่ดอกแต่กี้เนาะ ลงเอา 10 ล้อมาเทไม้ลงหลายๆ นี่เฮ็ดหยังว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า ท่อนใหญ่ๆ ก็อาจจะเผาถ่านครับ ผ่าเผาถ่านนั่นล่ะ ถูกต้องแล้วครับพี่น้อง อันใดยกยากยกหยังซี้นะ ก็สิผ่านั่นล่ะครับ ผ่า มันมีท่อนใหญ่ท่อนน้อยกันปนกันไป แต่ที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับ นี่พี่น้อง เป็นสองเตาแล้วเด้ประเทศนี้ เป็นเตานั่นเตานี่บ่ได้ใช้ครับ ก็เลยมาแต่งใส่ บ่ทันแล้วดอกครับ แต่ว่าเฮ็ดพอได้ใช้ไปก่อน ปรากฏว่าใช้ดีซะเหลือเกินพี่น้อง เฮ็ดบ่ทันแล้ว มันจนได้เอาสังกะสีปกไว้ เพราะว่าควันมันจะขึ้นไปหาเตา แต่เตาก็สีดำอยู่แล้วล่ะครับ เตาสีดำสีน้ำเงินอยู่แล้วล่ะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ฝั่งนี้อันแรกนี่ ฮูแรกนี่สิเป็นเตาดำนี่ครับนี่ นี่ไส้มันอยู่นี่ครับ เขาไส้เขานั่นแหละครับ อันอีกเตาที่สองข้างในพุ้นน่ะ ที่เป็นอีกเตาหนึ่ง ติดเครื่องตี 1 ครับ ที่ติดเครื่องว่าสันนิษฐานจุดไฟนี่ไหมครับ จุดไฟตี 1 ตอนนี้เวลา มันเอาง่ายครับ มันถึง 100 องศาตั้งแต่อัน 4 ชั่วโมงแรกพุ้นเด้ โดยปกติแล้วบ่ได้ 4 ชั่วโมงจักเทื่อพี่น้อง มีแต่ 5 ชั่วโมงกับ 6 ชั่วโมงพุ้นนะครับ จนว่าบ่ทันเสร็จเด้พี่น้อง นี่บ่ทันเชื่อมบ่ทันหยังเลยเด้ เชื่อมติดเป็นจุดเป็นจุดไว้พุ้น นี่ก็บ่ทันเชื่อมอยู่ หม่องนี้ก็บ่ทันเชื่อมนี่ เอาขี้ตมมาโปะโปะโปะไว้ เพื่อบ่ให้ไฟมันลงมาถึก ขึ้นมาถึกจากตัวเจ้าของซื่อนะครับ มันจะฮ้อนยามนั้น แต่แผลเชื่อมแผลหยังก็ยังบ่ทันนี่อยู่ครับนี่ ก็ยังเป็นไอน้ำโผล่ออกมาอยู่ ดันออกมาอยู่ นี่ครับ เสียงน้ำเดือดบุ๊บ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 นี่น้ำสิหมดแล้วครับนี่ ก็ถือว่าปรากฏว่าโอเคเด้พี่น้อง ใช้ฟืนก็เลยโอเคอยู่ครับ ซื้อมา 6,000 บาท ไม้หมดนี่ คันขี้เลื่อยก็สิประมาณหมื่น อันเขาเอิ้นหยังครับ ซังข้าวโพดแหม ก็สิอยู่ประมาณหมื่น หมื่นหนึ่ง เดี๋ยวมันจะบอกพี่น้องตอนนี้บ่ได้ว่าการนึ่งเห็ดนี่ มันจะเปรียบเทียบให้กันฟังว่าอันใดประหยัดกว่ากัน ก็คือ ณ ตอนนี้ใช้ฟืน ผมลงทุนซื้อฟืน 6,000 คันมาตรฐานเงิน 10,000 ของซังข้าวโพด จะได้ก้อนเห็ดประมาณ 15,000 ก้อน 15,000 ถึง 16,000 ก้อน ถึง 18,000 ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่จังหวะใดที่มันข้าวโพดดีบ่ดีนะครับ แต่บ่เกิน 20,000 ครับ เงินหมื่นนะ เงินหมื่นของซังข้าวโพดจะเฮ็ดเห็ดได้บ่เกิน 20,000 ก้อน เอาง่ายๆครับ ประมาณนั้นล่ะนะครับ 15,000 17,000 18,000 ก็แล้วแต่ครับ ตามซังข้าวโพดดีบ่ดี แต่อันนี้ 6,000 พี่น้องนี่ 6,000 กว่านี่ หนึ่งหกล้อนี่ พี่น้องว่าจะได้หลายปานใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ว่า พอจุดไป 4 ชั่วโมงนี่ จากนึ่งเข้าไป 4 ชั่วโมง กำเนิดไอน้ำ มันว่าต้มน้ำเพื่อกำเนิดไอน้ำ เพื่อจะเข้ามาถังนี่ เข้ามาคุมอยู่ในนี่ 4,000 ก้อนนี่ 4,130 กว่าก้อนครับ ถึง 100 องศาเด้พี่น้อง อืดไข่ขึ้นมาแล้ว <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเร็วมาตรฐานอยู่นะครับ คุมไว้เลย บ่ต้องเสียเวลาเทื่อละ 1,000 ก้อน 1,000 2,000 ก้อน ผมเอา 4,000 ไปเลยครับ นะครับ น่าจะรับได้ถึง 6,000 พุ้นล่ะพี่น้อง ถึงบ่พองแฮงขนาดนี้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ เพราะว่าหยัง มันจะมีผ้าใบสองผืน เป็นสามผ้า สามชั้นเลยเด้ที่นี่ครับ ผ้ายางสอง แล้วก็ผ้าใบรถยนต์เนี่ย ผ้าใบรถบรรทุกนี่หนึ่งชั้นครับ คุณครับ ผ้าใบก็เก่าแน่แล้ว มันก็เป็นอายขึ้นมาแน่แหละครับ มันก็ธรรมดาแหละ ถ้าผ้าใบใหม่มันก็จะพอง อายน้ำมันบ่ออกขนาดนี้ครับ อันนี้คือผ้าใบมันเก่าแน่แล้ว มันก็ใส่มานึ่งทุก 3 มื้อ 3 มื้อแล้วพี่น้องเนาะ เฮ็ดเห็ดไหม ตั้งแต่ 6 เดือนที่กลับจากอิสราเอลมานี่ 6 เดือนจะ 7 เดือนแล้ว บ่ทันหยุดพักงานเลยครับ บ่ทันหยุดอัดก้อนเห็ดเลยนะครับ นี่ คลุมไว้แล้วก็เอากระสอบทรายทับ ถม ถม ถมไว้ ทับไว้ บ่ให้มันลอยออกมาครับ นะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานพี่น้อง ใส่ได้เลยนี่ครับ ก็อันนี้สิได้แก้นิดนึงครับ เพราะว่ามันยังมีไอน้ำออกมาอยู่ครับ ออกมุมไหนผม ปิ้ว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 อยู่ เอา ถือว่าได้การครับผมนะครับ พี่น้องเนาะ ใช้ไม้ในการต้มแทน นึ่งแทนนะครับ ไม้ก็น่าจะถูกกว่าซังข้าวโพด แต่ว่าก็จะมีท่อนใหญ่ท่อนน้อยจั่งซี้ก็บ่ได้ว่ากันดอก บางเทื่อเราก็ต้องผ่าครึ่งจั่งซี้ก็จะง่าย แต่ว่าขนาดเมตร 30 นี่ มันจะเข้าในเตาเลยพอดีเลยครับ เมตร 30 จะเข้าสู่พุ่นถึงนี่ในเมตร 30 นะพอดีนะครับ พี่น้อง ถือว่ามาตรฐานครับ เร็วอยู่ครับ จวดดีครับ จวดดีนะครับ บ่ได้เฝ้าดูพร้อมนะครับ ปล่อยไปเลย ตำไม้เข้าไปก็ชั่วโมงหนึ่งเฮาเบิ่งก็ได้ เอา โอเคครับ สวัสดีวันแรงงานพี่น้องนะครับ สายแล้วตอนนี้ นี่ครับ มื้อนี้ก็สิมีลูกค้ามารับก้อนเห็ดคือเก่าล่ะครับ เอา ค่อยเจอกันคลิปต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ